SOFTIMAGE สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราขอแนะนำเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์งานตัดยุคใหม่ ได้แก่ เครื่องตัดดิจิตอลนั่นเองค่ะ ที่จะช่วยให้การทำงานของคุณทำงานได้ง่ายขึ้น เครื่องตัดรุ่นนี้นะคะ รองรับการตัดหลากหลายประเภทเลยค่ะ ตั้งแต่งานขึ้นตัวอย่าง กล่องบรรจุภัณฑ์ สติกเกอร์โฆษณาต่างๆ โดยฟังก์ชันที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย โดยจุดเด่นของตัวเครื่องนะคะ มีหลากหลายฟังก์ชันมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดขาด การเจาะรูเฉพาะจุด การพับขอบสำหรับงานกล่องหรือว่าตัว standee นะคะ สามารถตัดได้หลากหลายวัสดุ ไม่ว่าจะเป็น KT บอร์ด PP Paper กระดาษคราฟท์ กระดาษกล่อง หรือว่าแผ่นโฟมต่างๆ ก็สามารถตัดได้ค่ะ ตัวเครื่องนี้นะคะ ตอบสนองได้ทุกงานตัดเลยค่ะ ต้นทุนการผลิตต่ำอีกทั้งนะคะ เรายังมีทีมช่าง พร้อมให้บริการ service ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดหากคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ www.signinthai.com ขอบคุณค่ะ